ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับกับในรายการแหลงข่าวรอบเกาะช่วงที่3ของรายการช่วงแหลงใต้บายใจ
ค่ะ
ยังอยู่กับผมอำนวยคุมบานและก็น้องยุ้ย พิกขวรางรอดภาษาไม่ไปไหนทีแต่ตอนล่างจากนี้น้องยุ้ยไปเลยนะครับไม่ปรือแต่ว่าช่วงแหลงใต้บายใจวันนี้ ก็คงไม่มีอะไรมั้ยไม่มีอะไรใช่ไหมเนาะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรในกอไผ่นอกจากหน่อไม้กับหมด
ช่วงแรกแต่นี้ ไม่มีค่ะ
เอา วันนี้แลกตายบายใจโดยคำว่า เกาเออ
เกาเวอร์
เกาเออเกาเออ ไม่ใช่เกาเออเกาเออ
เกาเวอร์
เกาเออ
เกาเวอร์
เกาเออ ยกตัวอย่างเช่นว่าเกาเออนี่คือเกาเออนี่ความหมายก็คือ คือนี่เป็นภาษาถิ่นภูเก็ตนะครับเกาเออทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ยินแต่สมัยก่อนสมัยที่ปีอย่างเด็กๆได้ยิน
ค่ะ อ่า
สมัยที่
ยกตัวอย่างประโยคอะไร
นุ่มๆยกตัวอย่างเช่นว่าน้องยุ้ยมารักกับผีไหม
อืม อ่า
ผีจะสื่อบานซ้ำฉันให้น้องยุ้ยเลยถึงน้องยุ้ย
อ่า
นี่มันอย่ามาก้าวเออเลย
อ่า
คือทำพอได้นั่น
อ่าอ่าอ่า
เวอร์นั่นเวอร์นั่น
อ่าอ่าอ่า
น้องยุ้ย ถ้าน้องยุ้ยตอบรักกับผีนะ
อ่า
ผีจะสื่อแว่นเพชร
ว้าว
<laughs> จะสื่อแว่นเพชร10 กะรัตให้เลย
เออ อันเล็กเดียวก็กำลังนี้ได้ว่า20ก็ได้เนี่ยพอว้าวขึ้นมาไม่ลดเลือดจิบเลย
10 กะรัตให้เลยตึงน้องตึงน้องยุ้ยกาต่อว่ามาเลย อย่ามาเขาแต่
อย่ามากับอย่ามาโอ้เราด้วยนะ
นั่น
ใช่ไหมประมาณนั้น
นั่นคือเก้า
เก้าเออเก้าเออค่ะ
จำไว้คำว่าเก้า
โอ้ นี่ต่อให้แบบเด็กภูเก็ตเองไงอยู่ว่าไม่รู้เขามาก็นี่แสดงว่าไม่ค่อยได้ยินนะ
มันก็ป่านนี้ก็ไม่เคยใช้แล้วนะครับเก้าแต่ยังมีคนรุนผีชายอยู่มั้งไหม
อืมแต่ใส่อะ
รุนหลายคราม <laughs> รุนหลายคราม
คืออรุณเกิงจับนักกะลูก
เอา กัน เนี่ยลุ้นผู้นำวันนี้แต่ยีมาเนี่ยต่อเดียว
อ่า อ่ะก่อนที่จะจากกันไปแล้วก็ก่อนที่จะกลับแล้วก็ทิ้งมีหน่วยไว้กับผู้นำวันนี้ผู้นำเป็นใครคะ
ผู้นำนี่เป็น ก็เรียกว่าเป็นประธาน
อ่ะ
เป็นคณะกรรมการเป็นผู้บริหารเป็นประธานของกลุ่มศูนย์สามวัย
อ่ะ ฮะ
ศูนย์สามวัยของเทศบาลตำบลราวัย
ค่ะ
โอ้งานก็จัดทุกปีจัดมาได้ปีแล้วนุก แล้วปีไปทุกปีไปเนี่ย
จำ เวยได้มั้งเวยได้มั้ง
มีวัย รุ่น ถ้าจะไปถามเขาเดี๋ยวผีแรงพิษแรงทุกไม่ได้นะครับ ตำใจแรงนะไม่อ่านแรงเดี๋ยวไม่เป็นแรงทุกแต่ว่า
อ่ะ แล้วเดี๋ยวตรง
งานแต่งานแต่เขาจัดร้อย
อ่าตรง
เขาย่ำกินร้อย
อ่านหรือกันเนี่ย
ข้าวยำหาในงานกินร้อยข้าวยำกินร้อย
อ๋อ
ข้าวยำโบราณนั่น
อ๋อนี่ก็คือมาคุยเรื่องที่จะจัดงานนี่เหรอพี่น้อยไม่เอาไป
ไม่คือมาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างตอนนี้ความคืบหน้าอะไรแบบนี้หรือว่ามีโครงการใหม่ๆอะไรแต่เขาทำนั้น
อืมอืม
อย่างน้อยก็มาเปิดตัวสู้เศร้าไปให้เขาได้รู้ตอนนี้เรื่องของการ ปลุกจิตสำนึกของความเป็นตัวตน ในแต่ละชุมชนในท้องถิ่นนี่มันต้องปลุกขึ้นมาได้แล้ว
อ่ะ มันต้องปลุกขึ้นมาเลยเหรอ
นั่นแหละ ไม่จะแต่รู้พิษรู้ทั่วแล้วรู้ให้เป็นเรื่องเป็นราวรู้ให้มันจริงมันจังรู้ให้มันถูกต้อง
อืม
ไม่ใช่คนหนึ่งแรงไปทางนู้นมันบางทีใกล้มานี่ ใกล้บางทีเดี๋ยวแหนพิษแหนทุก ผ้าไปแถว ไอ้นู้นผ้าไปแถวที่ถุงอะไรไปหรอกตึกบอกเนี่ยโคกชนะพม่าตึกบอกนี้บังเอิญ คนนั้นแกว่าไม่ใช่ไอ้ตรงนี้ถุงอะไรแล้ววะถุงอะไรแล้วโคกชนะพม่าอยู่ดู
เออ
ห้ากันตั้ง5 โลนู้น
เออ
เนี่ยไกลบางทีพิษเหมือนกัน
อ่ะ
ต้องเรียนรู้ก็บันนี้ไม่ได้อย่าทำ ผมก็ไม่ได้แกงถูกเหลือง น้องยุ้ยก็ไม่ได้แกงถูกเหลืองใครก็ไม่ได้แกงถูกเหลืองต่างคนก็ รู้ในบางเหลืองต่างคนก็แกงในบางเหลืองทำเพื่อว่าให้เรามาจูนกันได้
ค่ะ อะไรนะอะไรนะกลอนดีกว่าไอ้รู้จริงเพียงสิ่งเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเธอจะเกิดผลนั้นก็รองมาเรือก็ตรงมาเรือ
เรียนไปเถิดจะเกิดผล
ไอ้นี่เนี่ย <laughs> ที่ว่าที่ก็บอกว่าเออถ้ารู้อะไรแล้วไอ้รู้จริงเพียงสิ่งเดียวอันแต่ให้เชี่ยวชาญเธอจะเกิดผลนั่นว่าหรือแล้วว่านะ เด็กรุ่นเราก็เรียก
เกิดเป็นคนตั้งทีควรหมั่นขยันเอ่ย
เออจบ จบ จบจบเลย จบเลยจบเลยจบตรงนั้นเลยอ่ะพี่หน่วยทีนี้วันนี้
เออ
อันนี้เป็นที่พี่หน่วยให้มานี่ก็คือว่าตอนเดี๋ยวเราอยู่จะอัญเชิญก็เดี๋ยวนะ
ครับอัญเชิญ
อัญเชิญนะเล่งพิษเล่งโทก็
พระดำรัสของ
เอาหน่อย ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลปริสังฆ
สังคมมหาสังฆปรินายก
อ่านั่นแหละ เริ่มเลย ยาวสักนิดวันนี้
ครับดีครับ
เขาบอกว่าเวรค่ะเวรคือความเป็นศัตรูกันของบุคคลสองคนหรือสองฝ่ายเพราะฝ่ายหนึ่งก่อกรรมอีกฝ่ายหนึ่งก็แล้วก็ ฝ่ายหนึ่งก็ผูกใจเจ็บคิดแก้แค้นถ้าไม่ผูกใจเจ็บก็จะไม่เกิดเป็นเวรโดยสมบูรณ์กรรมเมื่อให้พ้นแล้วก็หมดไปค่ะเวรเมื่อทั้งสองฝ่ายยังผูกใจเป็นศัตรูกันก็ยังไม่ระงับเวรจึงอาจจะยาวก็ได้หรือสั้นก็ได้สำหรับวันนี้ยุ้ยต้องลาไปก่อนค่ะ
ครับ